สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับ Bogus Suptar ค่ะ แน่นอนว่าเราอยู่กันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวมิสแกรนด์สงขลากับมิสอินเตอร์เนชั่นแนลค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราสาวงามนะคะเขามาเก็บตัวที่จังหวัดสงขลาบอกได้เลยว่าจะอลังการแค่ไหนคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวตามโบกัสไปดูกับสกู๊ปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไง
ตื่นเต้นมาก
วันนี้หมามีสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ตื่นเต้นมากยังใจสั่นอยู่เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้หมามีเหนื่อยไหม
อืม
เหนื่อยไหมคะหมามา
วันนี้ไม่เหนื่อยค่ะ เพราะว่าภูมิใจมาก ประสบความสำเร็จ เกินคาดมาก ที่เราหวังไว้แค่100ตอนนี้มาล้านแล้วค่ะ
นี่ไงเห็นไหมสงขลาต้องมาเนาะหมามีเนาะ
โอเคค่ะ ใช่ รู้นะ
ขอบคุณ
<laughs> ส่ง สัญญาณค่ะ
number one ค่ะนี่ไง
โอเคค่ะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ่ะ นี่แล้วเดี๋ยวมาดูสาวๆโอ้ยนี่อิงฟ้าค่ะสงขลาสวัสดีค่ะ นี่อิซาเบลล่าฮัลโหล นี่อ่ะนี่อ่ะสวัสดีค่ะนี่ไงทุกคนค่ะสาวๆสวยมากเลย ฮัลโหลนี่ไง สวยมากเลยนี่ไงเห็นไหม อ่ะสาวๆล่ะ ดูสิเห็นไหมวันนี้บอกได้เลยว่าเราอ่ะใกล้ชิดมากนี่ไง ชอบทุกคนเลยค่ะ นี่ไงเห็นไหม นี่อ่ะ ดูสิทุกคนค่ะเราถือว่าวันนี้เนี่ยเราใกล้ชิดกับสาวๆทุกคนเลย แล้ววันนี้ทุกคนมาในชุดปาเต๊ะนะคะอันนี้สวมใส่ชุดปาเต๊ะแบรนด์คอเทียบอกได้เลยว่าสวยแล้วก็สง่ามาก beautiful คนนี้อินโดใช่ไหม คนนี้ใช่ไหม เออ Cambodia เออใช่ เออใช่ จำสลับ คามโบเดีย นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามสาวๆกันนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อิซาเบลล่าฮัลโหล นี่อ่ะนี่ สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะเราอยู่กับสาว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 มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ ตอนนี้เขาเตรียมรอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปถามความรู้สึก How do you feel? How do you feel?
So good. We're so happy to be here in Songkhla. I've never been here. It's my first time. Thank you for receiving us so well.
นี่ How do you feel สงขลา
Oh my God, I love it here so much. The view we saw already, I'm in love. It's amazing, the place here. I'm so excited.
นี่อ่ะอีกสองสาวสองสาว How do you feel?
Hi, I'm very happy to be here because the first time come here, I feel like this is my hometown. Really, because like my hometown similar like a Songkhla because you know the first I think until now I'm staying in Thailand. This is the first time I'm see a rubber farmer in Songkhla. And my hometown is very a lot of rubber farmer because my father the work is as a rubber farmer. That's why I feel like, oh my God, I come back to my hometown.
<laughs> อ่าดี Yeah, how do you feel?
<laughs> Well, I feel blessed with this warm welcome. Thank you so much for everything. I feel incredible in this country because these days are meeting this beautiful country are days that I will never forget. I promise. I love you so much. Thank you for everything.
Happy
<laughs>
นี่ไงเห็นไหมสาวๆโอเค โอ้มาดูสาวๆนี่เห็นไหมทิชชี่นะคะ อันนี้ How do
Sorry?
How do you feel?
Good. I feel so good and so happy. <laughs> So beautiful here.
ทิชชี่เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
ปกติเคยมาสงขลาไหม
ไม่เคยเลยแต่เป็นจังหวัดใช่แบบครั้งแรกเลยหนูอะมาเมืองไทยไปแค่แบบบางกอกอะไม่เคยไปไหนเลย
จริงเหรอครั้งแรกเลยเหรอ อ่ากรุงเทพใช่ไหม
อ๋อแล้วก็เคยไปพัทยาอะไรแบบนี้ใกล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 ้ๆบางกอก
อ่า ประทับใจสงขลาไหมวันนี้
ประทับใจมากเพราะว่าแบบโอ้โหไป สวยสวยแบบสวยมากชอบ
เดี๋ยวพี่ชี่ต้องเข้าแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เห็นทุกคนสวยทุกคนเลย นี่นางงามของเรานะคะ นี่ไงเห็นไหม โอ้นี่ไงนี่ดูเขาคุยกันค่ะทุกคน
Next time I'll take you pictures and you have to post
นี่ดู เขาคุยกันเขาคุยกันเห็นไหมสาวสวยทุกคนเลย beautiful นี่ไงเห็นไหมเดี๋ยวเขาจะเข้าไปนะคะ ทุกคนค่ะ ระหว่างที่เรากำลังดูสาวๆกำลังเดินเข้าไป เป็นแบบว่าแฟชั่นโชว์อุ้ยสื่อมวลชนเยอะมากเลยอ่ะ ทุกคนค่ะอิซาเบลล่านะคะ I love you นี่แหละ แบบ you so cute มากเลยอ่ะ นี่ไงเห็นไหม
Very excited for the catwalk. My favorite part.
เออ
<laughs>
นี่ไงแล้วก็น้องอิงฟ้านะคะ อิงฟ้าวันนี้น่ารักมาก นี่เดี๋ยวอิงฟ้าเข้าไป อิงฟ้าวันนี้เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
สวยมากเลยอ่ะขนลุก
ขอบคุณค่ะ
นี่ไงเห็นไหมชอบอย่างนี้ปกติใส่ผ้าอย่างนี้บ่อยไหม
บ่อยบ่อยเพราะว่าแฟนนี่ส่งให้ตลอดใช่ค่ะหนูก็ชอบเป็นลงเป็นลายแบบ
ใช่ไหมดูสิน่ารักเนาะ
หนังตะลุงอะไรอย่างเงี้ยมีความเป็นภาคใต้สูงมาก
เออสวยสวย ปังมากวันนี้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ไปขอพรอะไรไหม
ก็ขอให้ <laughs> เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆ เรื่องดี
นี่ไงเอออิงฟ้าของเราน่ารักจังเลยอ่ะ
ๆ ไปละใช่ไหม
เดี๋ยวอิงฟ้าเดินแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาส่งสาวๆนะคะ ส่งทุกคนเลย
ไปพักผ่อนกันได้แล้ว
บ๊ายบายก่อนได้รัก I love you มาก โอเคพรุ่งนี้เจอกันค่ะ